กุลนาถศิริท่านนพมณพรเจริญศรี ท่านพิมพ์ภัทราวิชัยกุลนะครับเชิญท่านเท่าพิภพครับสสกทมครับ
ครับท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ก็ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานสามเรื่องครับเรื่องแรกนะครับผมลงพื้นที่ไปบริเวณชุมชนวัดใหม่วิเชียรนะครับเขตบางกอกใหญ่ก็ได้พบกับแม่ค้าขายอาหารในโรงอาหารโรงเรียนทวีทาภิเษกนะครับ เขาก็บ่นกับผมว่าเอ๊ะวันเวลาขายน้อยลงแต่แต่ค่าเช่า ค่าแป๊ะเจี๊ยะนี่เท่าเดิมนะครับก็ยังไงฝากกระทรวงศึกษาธิการนะครับช่วย ลด ค่าเช่าหรือว่างดเว้นการเก็บค่าเช่าค่าแป๊ะเจี๊ยะของพ่อค้าแม่ค้าในโรงอาหารทั่วประเทศด้วยนะครับ ลำดับที่สองครับก็อยากให้รัฐบาลนะครับรวมถึงกทมนะครับช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะครับและญาติผู้ป่วยนะครับที่อยู่บ้านเดียวกันที่บางครั้งกักตัวอยู่ที่บ้านตัวเองแต่ผมลงพื้นที่ไปไม่มีหน่วยงานใดเลยนะครับเข้าไปเหลียวแลหรือว่าให้ถุงยังชีพซึ่งคนเหล่านี้เองนะครับพอเขาไม่มีถุงยังชีพหรืออาหารเขาก็ต้องออกมาซื้อของ ในชุมชนทำให้ในชุมชนเนี่ยแตกตื่นกันไปหมดนะครับลำพังผมเองพรรคก้าวไกลเราก็ได้แจกถุงน้ำใจนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องแต่มันไม่พอจริงๆนะครับอย่างชุมชนมัสยิดบ้านสมเด็จเองเนี่ยก็มีคนติดทุกวันนะครับเกือบวันละสิบคนจนจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่อยู่แล้วยังไงฝากท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลแล้วก็กระทรวงมหาดไทยรวมถึงกทมด้วยนะครับเรื่องที่สามครับผมได้รับร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องแล้วขอร้องให้ไปฉีดพ่นยาโควิดนะครับฆ่าเชื้อโควิดหมอกควันซึ่งผมเองก็อธิบายไปหลายครั้งแล้วว่าการพ่นเชื้อโควิดหมอกควันเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรมันอาจจะทำให้เชื้อฟุ้งก็ได้เพราะผม ดูจากประกาศของกระทรวงสาธารณสุขมานะครับ แล้วชาวบ้านบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจครับผมก็อยากให้กระทรวงสาธารณสุขออกประกาศมาให้ชัดเจนนะครับว่าสรุปแล้วไอ้ฉีดหมอกควันโควิดเนี่ยมันดีไม่ดีหรือฉีดกันหาเสียงกันเฉยๆนะครับฝากท่านประธานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เชิญ